คลิปนี้ทุกเทคนิคที่คุณเห็นเกี่ยวกับเรื่อง green screen เกี่ยวกับเรื่องการ cut ฉากอะไรต่างๆ วันนี้ได้เห็นทั้งหมดแน่นอน จริงๆ มันเป็นเทคนิคการใช้พื้นหลังสีเขียวที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะ เพื่อที่เวลาเราถ่ายแบบถ่ายอะไรต่างแล้วเราต้องการเปลี่ยนพื้นหลัง แล้วเราก็ใช้โปรแกรมตัดต่อเนี่ยดูดไอ้สีเขียวข้างหลังออก แล้วก็เอาอย่างอื่นเข้าไปใส่แทน ซึ่งมันก็จะมีทั้ง green screen blue screen นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่ทำให้เวลาเราโปรแกรมไปทำแล้วมันทำงานได้ง่าย หลายๆ คนเราเห็นละเอาผ้าแบบย่นๆยับยับมีรอยยับมาแล้วมาขึงข้างหลังเนี่ยปัญหาคือมันจะเกิดเงาที่มันไม่สีเขียวไงแทนที่เราจะเป็นแค่สีเขียวพอมันเกิดเงามันก็อาจจะเป็นสีดำหรือสีอื่น ฉากหลังมันควรจะต้องตึง ผ้าอาจจะต้องรีดหรือถ้าเป็นกระดาษมันก็จะมีความตึงมากกว่า มันจะได้ลบออกง่ายๆ ทีนี้เวลาเราจัดแสงเนี่ยอันนี้สำคัญ ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มที่งานซีเรียสเราอาจจะต้องจัดแสง lighting เพื่อทำให้ green มันทำงานได้ง่าย อย่างแรกเลยไปจัดที่ฉากก่อนเลยนะครับ ลองดูในตัวอย่างเราใช้ไฟ สอง ดวงที่เป็นแสงนุ่มๆนะ ใช้ soft หรือก็ตาม สองสี่ห้า องศาทางด้านซ้ายและขวาของ green ควรจะให้แสงมันสม่ำเสมอเท่ากัน แล้วก็อุณหภูมิแสงก็อยู่ในช่วงปกติ ห้าพัน หกพัน เป็นช่วง daylight วิธีคิดก็คือเราอยากให้แสงมัน balance เกลี่ยทั่วทั้งฉากค่า ไอ อาร์ อี มันอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ซึ่งสามารถใช้พวก Luma Waveform จากตัวกล้องหรือพวกมอนิเตอร์เนี่ยเช็คไล่เช็คเลยบน green screen ตรงนั้นมีความสม่ำเสมอหรือยัง ถ้าเป็นแนวเส้นนอนอยู่แสดงว่าโอเคมันมีความสม่ำเสมอใช้ได้แล้ว ซึ่งต้องบอกว่าถ้าแสงของ green screen มันสว่างเกินมากกว่า ห้าสิบ หรืออาจเจ็ดสิบห้า อาจจะไม่มีปัญหาในการลบพื้นเขียว ซึ่งมันจะไม่ค่อยเขียวแล้วพอมาสว่างไป แต่ถ้ามันมืดเกินไปเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นโทนอื่นแล้วแบบพวก ไอ อาร์ อี ยี่สิบห้า หรือต่ำกว่านั้น เวลาเราลบ green screen มันก็ยุ่งยากมากขึ้นไปอีก ทีนี้พอเราจัด green screen เสร็จปุ๊บเวลาเราจัดไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาให้มันดูโอเคมากขึ้นอีก เราก็อาจจะต้องจัดไฟให้คำนึงถึงทิศทางของแสงกับ green screen เราข้างหลังด้วย เช่นแสงมาจาก สี่สิบห้า องศาจากฝั่งนี้มาทาง green screen พระอาทิตย์ขึ้นตอน สิบโมงอะไรอย่างนี้เราก็ดูองศาของแสงให้มันเป็นทิศทางเดียวกันกับที่เราจัด green screen นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าความสว่างของแบบที่มันจะง่ายเนี่ยมันควรจะสว่างกว่า green screen สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ ไอ อาร์ อี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบบเนี่ยอย่าไปชิด green screen มากเพื่อไม่ให้มันมีเงาเพราะปัญหาเวลาเราจัดแสงที่ตัวแบบเนี่ยเงา มันอาจจะไปกระทบกับ green มันก็จะทำให้ key ออกยาก หรือถ้าเราไปอยู่ติดฉาก green ไปเลย ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือสีของ green เนี่ยเวลาเราจัดไฟเนี่ยสีเขียวมันจะมาติดแบบแล้วเวลาคุณ key ออกเนี่ยมันก็จะเอาผิวหนังเอาส่วนตัวของแบบออกไปด้วยอีก และอันนี้สำคัญนะครับเราหลีกเลี่ยงนะ prop ชุดอะไรต่างๆที่มันเป็นสีเขียวไม่งั้นเวลาเราดูดมันกลืนไปด้วยกันหมดเลย ถ้าใช้ blue ก็เลี่ยงสีน้ำเงิน ถ้าใช้ green ก็เลี่ยงสีเขียวอ่ะเข้าใจง่ายๆแค่นั้น อย่าลืมเรื่องของการตั้งค่ากล้องพวก speed shutter อะไรเงี้ยให้สัมพันธ์กับ frame rate นะครับ อย่าไปตั้งให้มันต่ำนะ เดี๋ยว motion blur มันเกิดก็ให้มันสัมพันธ์เป็นปกติไปนะครับ ที่ ห้าสิบ เป็นอย่างน้อย แล้วก็รูรับแสงไม่ต้องให้มันเบลอจัดบางทีเรานั่ง depth of field เยอะจัดเนี่ย มันก็อาจจะ key ออกยากลำบาก ถ้าเป็นไปได้ตั้งค่า resolution ให้สูงเข้าไว้ สี่ เค อะไรพวกนี้นะ เวลาเอามาทำเอามา crop เอามาทำอะไรอย่างนี้มันก็ทำงานต่อได้ง่ายกว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราถ่ายมามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นน่ะเราจะมาแก้ไขยังไงบ้างในทั้งสองโปรแกรมหรือวิธีการทำงานนะครับ ลองเข้าไปดูกันใน Final Cut Pro เอา footage เนี่ยที่มี green screen มาวางบนไทม์ไลน์ใส่ LUT อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยไปที่ตรงนี้ครับ Effect Browser พิมพ์ Green Screen Keyer เลยแล้วลาก Green Screen มาใส่ใน footage มันยังมีพื้นบางส่วนที่ยังไม่ถูกลบออก วิธีแก้คือใช้ Sample Color มาเลือกตรงจุดนั้นอีกครั้งหนึ่งจะเห็นตรงโซนตรงนี้นะครับ กดที่ Matte เพื่อดูส่วนที่เป็นช่องว่างจากการดูดสีว่างมันโอเคแล้วหรือยัง ถ้ามันเป็นขาวเนี่ยที่แบบเคลียร์แล้วด้านหลังเป็นดำหมด คือตอนนี้โอเคแบบกับฉากมันถูก split ออกจากกันแล้วเรียบร้อย ไม่งั้นมันก็จะอาจจะมีดำๆติดเข้ามา เราใช้เครื่องมือ fill hole อีกนิดนึงก็ได้เพื่อเติมพื้นที่ว่างที่อยู่ด้านในกรอบของตัวแบบ แล้วก็ใช้ Spill Level ตรงนี้มันเป็นเครื่องมือที่ลดพวกแสงเขียวเวลามันมาสะท้อนที่ผิวเรา ลองดูในส่วนผมด้านหลังเนี่ยมันก็ยังถูกลบออกไม่หมดนะยังมีส่วนที่ยังไม่หมดอยู่ เราก็ใช้เครื่องมือ Edge เนี่ยลากในส่วนของเส้นผม เพื่อทำให้ไรผมมันเบลอๆเครื่องมือนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับ Edge ไปลากตามนี้เลยนะของทิศทางผม ใช้เครื่องมือนี้อีก Shrink หรือ Expand เนี่ยเพื่อแก้ความหยาบของขอบ คือทำให้ขอบมันอะดูเนียนขึ้น แล้วเราใช้ Soften เพื่อให้ขอบมันดูฟุ้งหน่อยมันเป็นธรรมชาตินะครับซึ่งพื้นหลังเนี่ยมันจะถูกตัดออกไปเฉพาะในส่วนของ green screen เท่านั้นใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บเราใช้เครื่องมือนี้ครับ Draw Mask วาดในส่วนที่เราต้องการอย่างที่เห็นนะครับ นำ footage ที่เป็นพื้นหลังมาใส่ไว้ด้านหลังของ footage เลยที่เป็น green screen แล้วปรับภาพ composition ให้มันโอเคซะ มาดูของ Premiere กันบ้าง ลาก footage มาวางบนไทม์ไลน์ก่อน ใส่ปรับแต่งสีให้เรียบร้อย เลือกเอฟเฟกเลยพิมพ์หา Ultra Key ลาก Ultra Key มาใส่ footage ที่เป็น green screen แล้วไปที่ Effect Control ให้เลือกตัวดูดสีที่เป็นเครื่องมือ Key Color แล้วไปจิ้มที่ Green Screen ได้เลย พื้นหลังที่ได้มันก็ยังติดเงาที่เป็นรอยยับของ key อยู่ อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่เราถ่ายมาแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นอะนะนำ footage ที่เป็นพื้นหลังมาใส่ไว้ด้านหลังของ footage เลยที่เป็น green screen ใน Ultra Key ไปดูตรง Matte Generation ตรงนี้นะ แล้วก็ใช้ไอ้ Pedestal เนี่ยลดความหนาแน่นของสีดำที่จะถูกลดออก ใช้เครื่องมือ Shadow นี้ปรับความโปร่งใสในส่วนที่มืดก่อน จะสังเกตว่าพื้นหลังเนี่ยมันจะค่อยๆชัดขึ้น แล้วก็รอยยับของ green มันก็จะจางลงไปด้วย แต่ว่าตรงส่วนของขอบเนี่ยยังเป็นสีเขียวอยู่ ไปดูตรงนี้ Matte Clean Up มันจะมีเครื่องมือที่ชื่อว่า Choke ที่ทำให้ขอบบางลง และใช้ Soften สองตัวนี้ทำให้ขอบมันมีความฟุ้งดูเนียนมากขึ้น ใช้ Contrast เพื่อเพิ่มลดความต่างของสี เพื่อให้ขอบดูชัด แล้วก็ใช้ Mid Point เพิ่มความเข้มของส่วนขอบให้มันดูมีความเป็นธรรมชาติ ลองลดเพิ่มกันแต่ละคลิปไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไปดูไอ้ฟังก์ชันเนี่ย Spill Suspension นะครับ ใช้ Range ปรับช่วงสีเขียวให้มันไปทางสีม่วง และใช้ Spill เพื่อลดการรั่วของสีเขียวที่จะกระทบกับแบบอีกทีหนึ่งมันก็พอดูโอเคแล้วล่ะ เราก็ไปใช้ Effect เนี่ยครับ Opacity ไปเลือกไอคอนรูปปากกา Free Draw เพื่อทำการ mask เฉพาะส่วนที่ต้องการหรือบางส่วนของตัวแบบ ก็จะได้พื้นหลังแบบเต็มฉากมาแล้วนะ แล้วก็มาปรับตำแหน่งให้พอดีพวก scale position ใน motion ตรงนี้นี่แล้วก็มาดึงปรับให้มันพอดีกัน ต้องบอกว่าในงานที่เราต้องการความละเอียดมากหน่อยเนี่ยเราสามารถแยกส่วนเพื่อ key green ได้นะ ส่วนเล็กๆ หลาย ๆ ชิ้นเนี่ยจะทำให้การประมวลผลน่ะมันแม่นยำมากขึ้น ลองมาดูในตัวอย่าง เราก็จะมีการ key ทุกส่วนของร่างกายเนี่ยแยกออกจากกันเลย
พลอยไดอารี่นะคะ
หรือการใช้ Rotobrush ใน After Effects ซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นการคีย์วัตถุนะครับ มันทำให้การทำงานง่ายขึ้นด้วย หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราต้องการถ่าย green ให้มันแบบเต็มตัว ซึ่งปัญหามันก็จะมีเงาที่พื้นติดขึ้นมาด้วย จะทำให้เราคีย์เขียวออกมาได้ยากลำบาก ดังนั้นเนี่ยเราก็จะทำการลบเงาและสร้างเงาใหม่ขึ้นมาทดแทน ข้อดีคือเราจะเลือกทิศทางเงาให้มันเข้ากับฉากในบรรยากาศนั้นๆ ได้ด้วยนะ อย่างในตัวอย่างเราจะเห็นว่าทิศทางของฉากแสงมันมาจากทางไหน เราก็จะเอาทิศทางของแสงในฉากเนี่ยที่เราเอามาเนี่ยแล้วก็มาวางกับแบบของเราด้วย ถ้าเราเวลาเรากางฉากเนี่ยหลายครั้งเราไปดูในกองเราจะเห็นว่าถ้าเอียงมาข้างหน้านิดนึงอ่ะมันช่วยการลดสะท้อนแสงสีเขียวเข้ามาหาตัวแบบด้วย แล้วก็ไอ้พวก motion blur แล้วก็ depth of field เนี่ยที่เราบอกว่ามันเป็นเอฟเฟกที่มาใส่ขั้นตอนในตอน edit ได้ แต่ตอนถ่ายอย่าถ่ายให้มันมีมา อันนี้เป็นตัวเสริมอีกอันหนึ่ง ambient light เพื่อสร้างสถานการณ์ต่างๆ ให้มันดูสมจริง อย่างในซีนเนี้ยอย่างเขาอยู่ในอารมณ์เหมือนแบบที่เกิดเหตุที่มันมีไฟ ambulance ซึ่งเราก็ต้องจัดไฟเลียนแบบนะให้มันเป็นแสงเลย แล้วพอเอาฉากหลังเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้มันดูเนียนเลย มีอันนี้อันนึงแอปที่แนะนำ Green Screener มันเป็นแอปช่วยตรวจสอบแสงจากการเซตฉาก green screen ว่าดูแล้วมันเออดูหลุดออกจากฉากหรือยังมันไม่กินมาที่พื้นผิวนะ อันนี้ตัวนี้มันก็ช่วยได้ ระวังเรื่อง action ของแบบ ถ้าบางทีเราใช้ฉากเล็กๆ สั้นๆเนี่ยบางทีขยับมือไม้อะไรออกไปเยอะมากเกินนะมันก็ทะลุ green นะครับอันนี้เดี๋ยวเป็นปัญหานะต้องเช็คดีๆนะครับ จริงๆ ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมี plug-in ที่ช่วยในเรื่อง Green Screen ขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะครับความฉลาดของ เอ ไอ ที่เอามาทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ Plugin Roto ซึ่งมันเป็น plugin เสริมของ Final Rotobrush ใน After Effects ที่ใช้ร่วมกับ Premiere Pro และและอีกอันหนึ่ง Auto Cut Out ของโปรแกรม CapCut ใน พี ซี อันนี้นี่บอกเลยว่าฉลาดสุดจริงๆ เอ๊ะอย่างนี้เราไม่ต้องถ่าย Green Screen ให้ยุ่งยากแล้วปะเพราะว่ามันมีแอปพลิเคชันต่างๆที่ช่วย จริงๆต้องบอกอย่างนี้ ผมมองว่ามันแล้วแต่สเกล ถ้าเป็นงานแบบ cast เกมหนังพูด talk อะไรอยู่บ้าน เราก็ใช้ Cut Out ใช้โปรแกรมพวกนี้ตัดออกเลย มันก็เปลี่ยน feeling ซึ่งมันทำงานได้ง่ายนะ ถ้าเราต้องการยกระดับงานเราให้มันดูโอเคมากขึ้น ถ่าย green screen แล้วมันดูเนียนมากขึ้น คอนเทนต์นี้ช่วยคุณได้ลองไปดูแล้วเอาไปลองไปฝึกทำตามดูนะครับ ขอบคุณเหมือนเดิมสปอนเซอร์นะครับ Big Camera เอส ซี เอ็ม อุปกรณ์ไฟ อุปกรณ์งานวิดีโอนะครับ เหมือนเดิมฝากด้วยคอร์สตัดต่อคอร์สถ่ายทำเรามีเต็มแน่นมากในช่วงนี้นะครับผมแล้วไว้เจอกันครับ